เพลง on air เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาที่ช่องแม่จินตราภูลาภเป็นเวลาใหม่เพราะปกติเป็นบ่ายสามเนาะ on air เวลาใหม่เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับแล้ว
มันมันมีมัน
ซ้ายมือเห็นบ่ที่เปิดไฟอยู่บ่
นี่ยังมันคงขยะอยู่
เก่งหรือบอก ไม่ใช่เขาตากข้าว
ไปก่อน
ถุง จอดไสจอดนี่บ่
จอนี่ละ จอนี่ละจอนี่ละ
จอนี้ระย่างไปเนาะ
ใช่ นุซี่ถ่ายแล้วนะท่านนะที่ลงเพื่อแสดงนะครับ
บอสมันจะตกคลองนะคะดูซิว่าได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุคูสุคนวันนี้ เราพาน้องเพลงมาสวัสดีคุณย่านะครับผมย่าผู้เลี้ยงเพิ่นมานี่ล่ะก็คือว่ามืออื่นสิบอกและการที่วีครั้งแรกไอ้สิพามาขอพรบ่ได้บอกก่อนนะบ่
ค่ะบ่ได้บอก
ศิลปินคอยพี่น้องปวดแขวค่ะศิลปินของปวดแขวบักคัก
ติดโกเอียสุดฤทธิ์
กกยาสุดฤทธิ์
มื่ออื่นมากมานี่ บอกในรายการว่าพอดีหนูเจ็บแข้วค่ะ
โอ้ยค่ะค่ะ
อันนี้ มามาไหว้ขอพรมาไหว้ขอพรเพราะว่าถือว่าจะออกทีวีเทื่อแรก
นะคะโอเคเลยแหละค่ะ
มันไม่ใช่ใครง่ายๆนะที่ที่ได้ออกทีวีเมื่อว่าไพ่กระสิออกได้เพราะนั้นแล้ว น้องเพชรเพดาก็ต้องมาขอพรคุณย่านะฮะ เดี๋ยวลูกเข้าไปฟังต่อ ไม่แต่ว่าบ้านน้องแอบประตูไม่มีนะ
ไม่มี
คือไม่น่ากลัวเลยลูก
อันบ่ค่อยมีค่ะมีแต่อันนี้ค่ะ มีแต่ติดแบบนี้ค่ะเพราะอย่างนี้
เอาแล้วหนูนอนตรงไหนตรงที่ตรงที่หนูนอนเป็นหลัก
นั่นค่ะ
เอาแล้วช่องนี้มันเป็นบ้านไหน
อันนี้ก็เป็นค่ะเป็นบ้านหลังเก่าค่ะมองคั่วค่ะ
สำรองบอก น้ำเต้ามันเป็นลำใหญ่หน่อยเพราะงั้นเนี่ย
แม่นค่ะ บ่ค่ะที่แรกจะมีนี่แต่ว่าทุบลงอันนั้นจะเป็นหมองอยู่ค่ะตรงนั้น
อืม มีปืนห้องนอน
งา เพื่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เข้าหาว่ากันนี้ได้ได้
หายไกลเลย
เพื่อนเนี่ย
เศร้าเราปวดเขียว
บ่
อ่ะกินยายัง
ปวดยืดเลย
ผ้าหลานมาอันขอพรยามือนที่บอกพี่วี มือนถือท้ายรายการพี่วี
ให้เขาไปโทรมาหาใหม่ค่ะ
บ่า
โทรมาพอ
ฮะ
โทรมาพอแล้ว
โทรหาใหม่ที่หาออก
อืม มือนสิไปอัพรายการโปรโมทเพลงใหม่ครับ แล้วว่าเออพานมาพอดีมาแวะบ่ายยากับลูกสันดอก
เออ เออ อืม
อ่ะขอพรนะคุณย่าลูก
เอออีหละไป ออกรายการที่ทีวีก็ให้ ไปให้โด่งให้ดังให้อยู่ดีมีแห้งให้คุณพระรักษา ชื่อเสียงโด่งดังไปให้ได้ ครับได้ดี พ่อแม่พ่อบิ๊กบอกกันก็ให้ฟัง ความ อย่าเป็นเด็กดื้อรั้น
ลั่นบ่ได้เด้ไม่เสียอยู่นี่ไงได้ไหมอันย่า
เออ
ไม่เสียบักไงนึง
อย่าลั่น อืมฟังความ เป็นคนโหผู้ดี
โอเค อ่ะกอดคุณย่าหน่อยลูก
ผู้ดีมีแห้งคุณพระรักษา
พ่อใหญ่นอนหรอพ่อใหญ่นะ
อืม
พ่อใหญ่นอนไหนบ่ก็หลับแล้ว
พ่อใหญ่ไปเบิ่ง
นี่
อยู่เฮียนอยู่มา
ให้ยังไง
ไปเบิ่งกันไปล่ำอยู่ไสเมื่อคืน
เบิ่งหมอลำบ่
มอง
เบิ่งว่าล่ำ
เบิ่งหมอลำ
มองหลายบ่ มองหลายบ่
อืม
โอ้โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยน
นี่เด้มาแล้ว
เอาอีหล่ะ บ่มีหลายจะดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลานล่ำในทีวีพะนะ
สวัสดีสวัสดีเอ้ยล่ะคือว่าปวดเอว
อยู่บ้านมันที่ทีวีไปเบิ่งเพิ่น
เอาปวดแก้ว
เอ้ ย
สวัสดีครับ
อ้ายสวัสดีครับบังอยู่ยันแสดงอยู่
เบิ้งอยู่นี่บ่
นี่บัง
พอดีว่าอันสิพาไปกรุงเทพก็เลยว่าเออมาแวะอันแบบ
โอ
คุณปู่คุณย่าสันดอก
้ โอ้
ขอพรก่อนเดินทางไก่ตัว
เอ้ ย เอ้ยไป
เมื่อสิไปออกโทรทัศน์ดีพออื่น
อืม
มือนี่บอกทีวีเด้มือน่ะ
เอาที่นี่เว้ย ปวดเชียวเอ้
อ่าปวดแก้ว
ย เอ้ยอย่า เอ้ยพอดีครับเดี๋ยว อยู่นี่บังนี่ดี
โอเคนะครับเจอกันที่กทมพรุ่งนี้ on air เพลง on air เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาที่ช่องแม่จินตราภูลาภเป็นเวลาใหม่เพราะปกติเป็นบ่ายสามเนาะ on air เวลาใหม่เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับแล้วก็รายการคุยแซบโชว์ประมาณ standby ประมาณสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงไม่รู้ว่าเขาปกติเขาเล่นกี่โมงก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวมันมีมันมี on air ผ่าน Facebook เราก็จะแชร์มาให้ดูอยู่แล้วก็ผ่านทีวีผ่านไลฟ์สดเพจของทางรายการนะครับเรียบร้อยพี่น้องเขาก็จะเดินทางถ่ายคลิปจบปุ๊บคุณปูเพิ่นไปเปิดไฟสว่างจ้า มอแต่สว่างแบบสิเมื่อพี่น้องไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็เปิดแฟลชเห็นชัดเจนอยู่ไป
เย
สิ้ไปแล้วครับบ้านนี้
ไป
อยู่โดนมาอะไรมันสิเดือกสิไก่ครับ
ไปเออโชคดี
เออ
หอดมือเข่าแม่แพ้วแม่แพ้วเล่นอยู่
สลับเที่ยวมา
สารคาม แม่แพ้วไปเล่นสารคามครับมือหนีวง
โอ้มานี่
มือหนีวงสารคามแต่ว่าดึงตัวไปกรุงเทพเพราะว่าตัวไปท้ายรายการ
โอ้ ไปละไป
มือเขาเดินมาดังแล้วแยกวงไง <laughs> ดังแล้วแยกวง
ตำนาน
ตำนานสืบสานต่อไปนะฮะ
มาไม่ใช่มา ก็จะไปแล้ว
หลายหลาย
มาบ้องเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมามองพยาบาลบาทนึงนะปฏิไปแล้วมันเหลือก็แถวมันส่วนครับ
หน่อยว่าเห็นหน่อยหมด
เออจะไปแล้วดิ
มันส่วนพยาบาลมีใหญ่เท่า
เออใหญ่เท่า เออมาเป็นไง ที่ที่
ที่หลามันหูตัว
บ้านว่าเป็นยังไง